สวัสดีค่ะมื้อนี้มาป่า มาเที่ยวป่านี่มาเก็บเห็ดมันปูพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดมันปูนำกัน มาเด้อมาเด้อมาเก็บเห็ดมันปูนำกันเด้อ เห็ดมันปูดอกสวยๆดอกงามๆมาคือเห็ดมันปูเมืองนอกดอกเห็ดมันปูบ้านเฮาได้นี่ เห็ดมันปูบ้านเฮาหอมโอ้ยหอมหลายฮ้อนหลายฮ้อนหลาย <coughs> บรรยากาศน้ำห้วยเพราะว่าห้วยน้ำฝนบ่ตก มันก็เลยหน่อยพุ่นผู้ผู้เก็บผู้หนึ่งก็อยู่พุ่นเดี๋ยวตั้งกล้องได้เก็บมันปูเฮ็ดมันปูมาตั้งบ่ได้โอ้กล้องมันสิตั้งได้บ่น้อมาคือยังเล่งเสียงแต่เนาะล่าเอ้ยมาเด้อพี่น้องมาเด้อเก็บเห็ดมันปูน้ำยายดีพาปืนจะเอาไปทำอะไรเนี่ยเห็ดมันปูนี่จะไปทำอะไรจะเอาไปคั่วบ่ไปผัดบ่ <laughs> โอ้ยกับบ่โอ้มันก็เซ่กับเซ่แล้วก็แนวหืมปลาตีนมาเด้อพี่น้องมาเด้อโอ้ยมีแต่ขี้ดินตัวนี้เหนื่อยบ่ได้ขี้กากเลยนี่บ่ได้ขี้ขี้นะนี่นะเห็ดเห็ดนะนี่นะพุ่นนะพุ่นนะเบิ่งพี่น้องเบิ่งมันคือเป็นลายๆโทรศัพท์ก็จะเป็นยี่ห้อหยังมั่วอยู่โทรศัพท์ก็ได้ตั้งก็บ่ได้โทรศัพท์ก็ได้
ไปวัดป่า
ไปวัดป่าก็จังไปเบิ่งส่งนี่ก่อน
มันบ่สวยดิ
บ่สวยเนาะต้องหาเอางามๆเนาะโอ้ยอิ่มขอขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเอ้ยดอกแนวนี่เขาบ่เก็บเด้อ นี่ดอกนึง มันเห็ดอยู่บ่ล่ะพี่น้อง นั่นเห็ดกอ เห็ดกออีหลี เห็ดกอแดง เห็ดกอหรือเห็ดหมากกันล่ะ เห็ดกอเห็ดกอ อืม แม่นบ่ อืม เห็ดกอหรือเห็ดหมากเห็ดหมากก็คือ มึงบรรยากาศพี่น้องมึงบรรยากาศ ฮ้อนหลาย แม่นอยู่บ่นี่ แม่นตัว แม่น ดอกใหญ่ๆตัวนี้พันธุ์ใหญ่ พันธุ์ใหญ่พันธุ์ใหญ่ บางทีละเพิ่น โอ้ได้หลายแล้วเด้
เป็นหมอมันงาม
ไปไปมองงามๆอืมโอ้ยงามปานตัว โอเคเลยโอเคเลย
ๆยังยากอยู่เลย
จะว่าสิไปไหนยัน
มันแห้งแต่เก่าอ่ะ
ใส่ใส่ ก็คือเฮ้ยเดี๋ยวมาก่อน เดี๋ยวนิ่งๆก่อนโอ้ ไม่ลูกอ่อน หาเลาะ หาเลาะหาเลาะ คนดู คนดูคนมันบ่อยู่ซื่อๆเศร้า เพนแรง ชมบรรยากาศน้ำหอมเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บ่แม่นมีอยู่บ่ คือบ่เบิ่งนี่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ เก็บ โอ้ยเดี๋ยวมาหาขอกินแหน่กินแหน่อยู่นี่ ยุ่งเอ้ย รู้ว่าไม่สตัดตีน เดี๋ยวมันปูนี่บ่ โอ้มันมันงามมันผันไปอยู่ฟังซะ เฮาผันไปเก็บบ่ได้ซะมันอยู่ฟัง อยู่ฟังห้วยน่ะ มาได้พี่น้องมาเก็บเห็ดมันปูนำกัน
ม่วนดอกต้องสูงเลยเอ้า
ฮะ มาแต่ดอกตุ้มๆเด้อ เฮาบ่ชอบดอกเฒ่าเด้ ผู้เฒ่าบ่ว่าสิกินเด้ของเฒ่า
ที่นี่มักของเขาเด้อ
เออบ่มักของเฒ่านำไผเด้อ
เฮ้ยไปเขาเขา เก็บมาเช่าอยู่มาเช่าคนไหนตายไปเขา
หือ มื้อเช้านี่บ่ หือยุ่งจังได๋มาพูด หือ หือ
หรือว่าแม่ป่าว่าเฮ็ดมันสีชมพูเขาเจ้ากินบ้านอื่น
เออก็อันเดียวกันนี่ตอนสีชมพู
อันนี้สีชมพู
ใส่เอามาส้ม
ว่าเฮาบ่เคยกินเด้อ
หือ ปาดตีนเห็ดนำ นี่พี่น้องหาหลอกเก็บ เห็ดกอบ่ได้ดอกอึดหลายบ้านเฮาน่ะ กินเห็ดมันปูนี่ล่ะ
น้ำน้ำหุ่นมานี่อย่ามาเด้อแม่ยายลี คนยังมาหาขี่ใส่เฉย
แม่นบ่ อืม
มีให้พวกอัน ผู้ขวนอยู่
กวนนี่เนาะคนนี่เนาะ กวนมากๆเลย เขา กั้นบ่บ่ไหว เขากั้นไม่ไหวไง ไป อืม หลายตัวก็ดีหลายตัวก็ดี นี่นี่ เดี๋ยวนี้ ให้บูดเพิ่นเอาให้ สามดอก เห็ดปวกเห็ดปวกเอาไปปน เห็ดปนหนึ่งอยู่ตัวเห็ดกอนำ เพิ่นบริจาค เพิ่นว่าบ่ได้หยังเพิ่นละบริจาค พุ่นนะ พอกินละ เออย่างก่อนกำลังไป
เพนมาเก็บเห็ดเหลืองบ่ได้เห็ดเหลือง
เห็ดเหลืองแล้วเขาก็เก็บคือกัน
คือบ่ได้
มื้อเช้านี่คือยังมีอยู่มื้อนี่บัดท่าสิมาเก็บมาหมู่ไปเก็บก่อน มันก็สะอดซะแล้ว
แต่แต่อันซ่อนดอกเห็ดปัว
อายกแน่ยกแน่ อายกแน่ยกใส่แน่ มาซ่อน ร้านทรายเอาให้ โอ้ยพุ่นน่ะเอาดอกจุ่มๆมาตั้งนาน มันก็เศร้าจุ่มแล้วโอ้ย พอปนแล้ว คุ้มค่าเด้หั่น
โอ้ยพอเกียงเลยเด้
อืมแกแกงกับพวกแกงแล้ว ปนสิปนกิน
ไป
อ่ะก็จะไปลูกไว้เถอะก็ได้ เคลียร์นั่นนี่เคลียร์ว่างนี่นะนี่นี่นี่ นี่พุ่มนี่นะเคลียร์พุ่มนี่ไว้ไว้นี่
ตายเลย
เพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดกอดอกหนึ่งงามๆจุ่มๆนี่ นี่มุนเข้ามานี่ผู้ดูนั่น พอน้ำเฮาขี้ข้านเถอะได้เดียวนี่
มันบ่เห็นข่อยเฮ้ย
อืม ยังมาเลี้ยงกับข้านเอาหลานตัว ลอยแป๊ด อืมมาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดหาเห็ดซอยกันเห็ดบ้านเนาะโน่นหอม เบิ่งบรรยากาศน้ำกันพร้อม โอ้ยบรรยากาศก็สมาดีแท้ล่ะ ฟังเสียงเขาเจ้าตัดหญ้าตัดเขา
มีแต่ผู้บ่าวมาหา
ฮะ โอ้บ่มีแต่ผู้บ่าวมาหา <laughs> ผู้บ่าวก็ถือสิบ่ผู้บ่าว อืม
บ่บ่บ่
นี่ยังก็
บ่ว่านแต่ว่าอีกเด้อว่าน
โทรมาอีกบ่
อันโตแล้วแล้วมาไม่ใหญ่
บ่
มาอีหลีบ่น้อยบ่บ่
<laughs> สมาบ่ให้มาซะ คือบ่ว่าเอาเห็ดมากินแน่คือบ่ว่า เห็ดละโงกมาต้อนแน่
แต่เก่ามันก็ออกหลาย
อืม เห็ดนั่นแหละออกหลายคนมันก็หลายกว่าเห็ด อืม
ว่าจะไต่กับปานนี้
ไต่กลางค่ำกลางคืนบ่อยู่บ่นอน พวกบ่อยู่บ่นอนมันก็ได้แล้วถ้ามันมี แต่ว่ามัน เฮ็ดปวกบ่ออกบ่ นี่ ไป เมื่อ
ท่านบ่ไปเบิ่งเฮ็ดเขาอยู่วัดป่า
เฮ็ดเถาวัดป้าบานไป ไปเรื่อยๆเมื่อที่พี่น้องเมื่อเมื่ออวยอวย บู๊โหดแท้เว้ย
มึงบายดูล่ะ
ฮะ อุ้ยมันหนักแท้
อืมมันบ่กินแล้ว
เน่าอยู่บ่ล่ะทางไหนเนาะ บ่เน่าเนาะ
ผ่ามึงไปผ่าน่ะมันอยาก
บ่พาหน้า
บ่อยากกูเอาเก็บเมื่อว่าน
ก็เสียงว่าพาอยู่เฮียนพุ่นแล้วเว้ย
ได้จ้ะ เอาใส่ถุง
นี่เด้ใส่ถุงบักนาว บักนาวสวนบักนาวพี่น้องมาพ้อสวนบักนาวคือเบิ่งโลด
ตัวก็น่าขายแล้วนะมึง
ใครสนใจมาเอาเด้อพี่น้องบักนาวอยู่นี่สวนบักนาวนี่ มะนาวมีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ เจ้าของสวนนี่ เจ้าของ เจ้าของสวนนี่ เอาโลดนี่ อันนี้ อันนี้เจ้าของสวนเอาให้เฮ็ดนี่ มาฮอดนี่เจ้าของสวนเอาให้อีก เฮ็ด คุ้มค่าได้ยังวะ บ่ได้เนี่ยบ่ได้ โอ้โห ดูสมหน้า ไม่เห็นหงดอก
เห็นไม่ละห้าบาท
เพราะว่า อืม
ใช่
บ่จักบักลิ้นไม้บ่จักเห็ดบ่จักบักสีดาอืม อืม ไก่เพิ่นก็หลายหลาย พุ่นควายเพิ่นก็ได้สามตัว ไก่ ชมบรรยากาศนำพร้อมพี่น้อง พี่อ้ายเห็นพี่อ้ายด่าดิ
บ่ได้เลย
บ่แม่น พี่อ้ายสิด่าว่าเป็นบ้า มันพี่บ้าคักๆว่า
เอามาเทใส่เห็ดนี่บ่จะบอกน้าใส่ตา
เอาเปิดออกกระเทให้ติล่ะ
ที่เก็บมึงก็เก็บส่วนมาทางนี้มันจังหน่วยใหญ่
เทไปว่ามันไหลเลย
มันหลายแล้วมันเต็มแล้วสิเอามาจังไดก็ดอกเอาเทลง
เอาใส่ถุงอยู่บ่
ใส่ในถุงตัวนั้น
อันบ่บ่หากับเว้าเลือกขนาดดิ
<laughs>
บักลิ้นไม้มึงมีอีบ่มึงก็บ่เอา
อันข่อยอยู่หน้าน่ะมีอยู่
บ่
ข่อยฮอดอันอยากอยู่มีง้อบ่คันต่อย
อยู่หน้ามีอยู่ค่ะบ่ขี้คร้านต่อยคือกัน
อีหมอนว่าคือบ่ต่อยมาแน่บ่
โอ้ย
คร้านต่อย เออกูก็
เป็นคักอะ
กูก็เบินเอาซื่อๆกูก็คร้าน โพูน
เอ้า
โอ้ยบ่ได้หายากมื้อนี้สะเฟินหลายพี่น้องเอ้ย อืม
ผู้หาบ่ได้กิน
อืมผู้กินบ่ได้หา <laughs> โอ้ยอะยกยกขึ้นนู่นล่ะ
โอ้ย
ยกขึ้นยกขึ้นโบ้ยบาดนี้พี่น้อง
เอา
สมาโพดแท้พุ่นน่ะ
เอาออกตัวมันหลายคน
เฮ็ดอืม พุ่นนะโอ้ย เอาปานใดนี่ว่ามันมาแต่ดงบ่ได้บัด
สนุกกินสนุก
อืมสนุกกินสนุกใส่ อันนี้ก็จักมันหยัง <laughs> ตุ่ม
ท่อนบักนาวเมื่อ
อืมพอมึงเน่าเมื่อบ่ไปเมื่อเฮาบัด
เอามา
ย่างบาดนี่บาดนี่บัดย่าง
ไป โอ้ยยังคิดว่าเมื่อหน้าเรียน
อืม
เนี่ยตัวเห็นจังได๋
ฮะ
หมดแต่ชื่อกู
ยายยายแหล่ตายดีบ่เว้ย
ฮอดแล้ว
ตายหลีตัว
โอ้ยเนาะ
ว่าบาปแล้วเนาะ
ศพน่ะบ่ทันเอามาจะนี่สิขึ้นมาแล้วล่ะหันสิบ่ทันฮอดดอกเขาเจ้าบ้านเขาเจ้าตายเขาเจ้าเสียลงหาโมง
เออ
แล้วเสียขึ้นมา
เออ
บ้านเขาเจ้าก็ตาย อืม
อืมอืมอืม
เสียลงวันอาทิตย์
เออเออวันอาทิตย์บ่
โอ้ยละตาย
เออยายหมอว่าวันอาทิตย์เสียลง
อืม โอเค
ตายหลี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับว่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ว้าว มังกร มังกรครับมังกร สวัสดีมังกร
เออ
เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อมังกรครับ
ใครชื่อมังกรยกมือขึ้นครับ ว้า
ผมครับ
ว
ผมชื่อมังกรครับ
โอ้มาแต่หาเห็ด
เออ ผมชื่อมังกร
ว้า
เออ
นั่น นั่น โอ้เว้ย โอ้ย คนอีหนังหวะคนอีหนังหวะ เฮ้ย โอ้เออเออบอกแล้วแล้วบอกแล้วแล้ว ให้ปลอดเอาสินไปขายวันน้อยเด้อ เอาสินไปขายให้แม่พี่นางตู่ เออวันน้อยพุ่นนะ เนาะ แม่นบ่ลูกล่ะ ว้าวแม่มาแต่หาเห็ด ให้มาแต่หาเห็ด มาเห็นหมาหน่อยมีแห้งยาวๆบ่ลูกบ่ เฮ้ยเขาก็ตื่นบ่ลูก โอ้ลูกหลานเขาก็ตื่นโอ้อยู่ในป่าย่อง โอ้ เขาก็ลูกจากเป <laughs> โอ้ยเขาก็ตกก็ตื่นแล้วก็ก็ตื่นบ่นี่ เขาก็ตื่นบ่นี่ อ่าแม่ไปหาเห็ดก็ได้หลาย ผู้หาบ่ได้กินผู้กินบ่ได้หา <laughs> หายหลาย นี่เด้ ผู้หาบ่ได้กินผู้กินบ่ได้หาเพิ่นเอาให้
ใส่
เออ แม่ง้อเอาให้กับ ไอ้บูด กับไอ้บูดเอาให้
พี่ชื่อเอาไหนเจ้า
เพิ่นก็ว่าบ่ได้หยังเพิ่นก็เอาให้ผู้นั้นให้บัดนี้ บัดนี้เห็ดเหลืองนี่เห็ดมันปูนี่ เจลาดเอาให้นี่เจลาดเอาให้ อืมเห็นบ่ มันปูนะคะเห็ดมันปู เห็ดบ่เห็ดบ่ พุ่นน่ะบ่ได้น้อยเด้นี่ เยอะแยะ เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อพี่น้อง เออ ไว้ สวัสดีครับนะลูกสวัสดีครับนี่ เออสวัสดีครับ สวัสดีครับเนี่ย อากาศน้ำเงียน อุ้ยห่อนหลายพี่น้องเอ้ยห่อนหลาย ห่อนห่อนวันสิเปื่อย บรรยากาศรอบเฮือน พามาเบิ่งดอกไม้สวยๆก่อน ดอกไม้สวยๆกันเด้อเบิ่งดอกไม้สวยๆกันเด้อ พวกหลาย สวนยายลีพาเพลินฮอกหกพี่น้อง
บอกว่าทางมันบ่งกูชอบกันแย่งมัน
ดอกไม้ก็ จักโตน่ะฮะ
หกเจ็ดตัว
โตอันนั้นบ่
ตัวดำดำเก็บซ้ำกล้วย
โอ้ โอ้ยเฉพาะมันใบสวยเบิดเด้อนั่น ผักกะแยง
ให้จะเว้นในย่ามมาแรก
อืม โอ้มันขึ้นมาลูก เออเจ้าน้อยขาอีกค่ะมันขึ้น นี่นานผักกะแยงนี่ อยู่หน้าก็มีนานอยู่ใหญ่หนึ่ง นี่ผักกะแยงนะคะดูผักกะแยง ผักกะแยงมันจะใบใหญ่ๆ พี่มันจะใบใหญ่ๆ สวยเบิด กระแยงผักกระแยงนะครับผักกระแยง ผักกระแยง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แหน่ใบกระท่อมกกระท่อมใหญ่ กกระท่อมใหญ่ ดึงลงพันยามันสูงโพด อีกต้นหนึ่ง มักลิ้นไม้ มักลิ้นฟ้า หลายหลาย แต่ว่าบ่เอาหลาย เอาพอกิน หมากฝรั่งพร้อม เห็ดพร้อม คนหาไม่ได้กินคนกินไม่ได้หาอืม เห็ดปวกยังได้มางามเนี่ย อืม นี่เดี๋ยวจะเอาส้ม
เงียวเงียวเงียว
อืมนี่ไงอันนี้เห็ดปวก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 
ส้ม โอ้ยบ่ได้เฮ็ดได้พวก
อืม
ฮะ
ฮะ
บ่ได้เฮ็ดได้พวก
ปลางอ
คือได้เท่านี้
ปลางอกับสามดอกน่ะของบุตร อืม
พวกกันเก็บนำกันได้หลายที่ซั่น
บ่นะเพิ่นเอาให้เพิ่นบ่เอา อืม เพิ่นเอาให้ นี่คือเพิ่นเอาให้นะคะ ดูสิดูสิดูสิเพิ่นเอาให้ดูสิ
เหี่ยวให้เบิ่งหน่อยนะคะ
อะไร ฮะเพิ่นเอาให้ดูสิ
ขัดอะไรสดบ่ไม่ยังมึงขัดอะไรสดบ่ ฮะ
ครับว่าแม่นมาทะเลสดอืม
มันใส่บ่วะ
อืม
มันใส่บ่
มันเจ็บปากให้แน่ล่ะหลานกินข้าวได้อยู่
บอกก็แม่มันหมดเดี๋ยวนี้
บ่นะ บ่ในคลิปนี่ละ
บ่บอกได้แม่มัน
บ่ในคลิปบ่ในคลิป
อุ้ยหวนงานอะไรปลุกเหรอ
อิหยังคือฮ้อนแท้หึ
มันสิตกอีกไปจากบางอย่างใหญ่
ฮ้อนฮ้อน
เต็มตัวเลย
ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนมากๆเลย
ก็อยากหนีย่าน